สวัสดีครับมัน PGaber นะครับในวันนี้ก็จะมาสอนเล่นรูบิก ใครจะเรียกอะไรก็เรียกนะครับผม ก็ผมเรียกว่ารูบิกไม้อะเนาะ ก็มาทำกันเลยนะครับผม อย่างแรกคุณจะแบบได้มามั่วๆอาจจะประมาณนี้ก็ได้นะครับผมทำยังไงก่อนอย่างแรก ทำให้มันเป็นแบบ ช่องแบบไงอะซ้ายขวาซ้ายขวา อย่างเงี้ย ให้มัน คล้ายๆครับเป็น W อันนึงแล้วก็ W อีกอันนึง W อีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะพูดไงแหละแต่ว่าก็คือทำให้มันซ้ายขวาซ้ายขวานะครับแบบนี้ไม่ถูกนะ เราจะได้อย่างนี้นะครับจะมีอยู่2ด้านด้านหนึ่งก็คือ3กับ1นะครับด้านอีกด้านหนึ่งก็คือ3กับ3พูดอย่างนี้ได้ไหมนี่3กับ2แล้วกันนะครับหาด้านที่เนี่ยครับที่มันเป็นอย่างเงี้ย3เป็นอย่างเงี้ยครับเป็น W 3อัน นะหมายถึงว่าแบบมี3คิวบอยู่ข้างในนะครับผมให้เอาอันนี้นะครับ ไว้อย่างเงี้ยครับ <laughs> ถูกกันไหมอ่ะ ทีนี้ก็เอาอันเนี้ยลงนะครับแบบนี้ ถ้าสอนเร็วไปก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะตอนนั้นก็เอาอันนี้นะครับพลิกมาด้านนี้ก่อน ว้า ทีนี้ก็เอานี้ขึ้นมาครับ ขึ้นมาให้มันอย่างนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ หันมาด้านตรงนี้ก่อนอ่ะตรงนี้พยายามจำไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่มีหลักการเลยส่วนตรงนี้ครับเริ่มมีหลักการขึ้นมาแล้วอย่างแรกก็คือ ขวา ตรงนี้นะครับ จำไว้เลยผมจะสอนว่าให้หมุนตรงแถวนี้ครั้งหนึ่งแถวนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็แถวนี้ครั้งหนึ่ง นะครับผมก็คือหมุนแถวนี้ครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เราหมุนแถวไหนก็หมุนแถวนี้ต่อไปหมุนแถวนี้ ก็อย่างนี้นะครับผม เมื่อกี้เราหมุนแถวนี้ต่อไปหมุนแถวนี้ต่อ แม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอาอันนี้ ลงมาด้านนี้ก่อนครับลงไปข้างล่างนั้นเลย นะฮะจากนั้นก็พลิกครับผม2รอบ1 2ลืมไหมครับขอโทษด้วยครับ3รอบ แล้วก็3อย่างนี้ นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับถ้าใครทำเป็นแล้วก็ปิดคลิปทิ้งไปเลยนะแต่ว่าใครที่ยังดูไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงก็ ดูนะครับ หมุนนี่มาขวาครับอุ๊ย ติดนะครับแล้วก็ทำเป็นกันยังครับ หานิดนึงเอานี้ขึ้นมา แล้วก็เอาอันนี้ ลงเป็นที่ของมัน เรียบร้อยแล้ว ง่ายๆนะผมก็เป็นสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบลืมกดไลค์กดติดตามกันได้ด้วยนะครับใครมันทำอะไรหรืออะไรในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย